คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแหลกอีกเช่นเคยนะ มา วันนี้เราจะไปเล่นเกม Mahjong Ways ภาค2เส้นทางของ Mahjong Ways ไป
可以看到你的牌了哦。
550นะ
快一点吧，我等的花都谢了。
เหมือนเดิม 500มาเลยไปเพื่อน วัดเบ็ด50ดูดีกว่า เผื่อมัน จะแตกเลย โอ้โห เอาเลยเพื่อน โธ่ ไม่รอดว่ะ เบ็ด10เรียบร้อยเข้าไปแล้ว มา ฟรีเกมเบ็ด10ของเรา แตกหน่อยดี
五条，二条，
ต้องไหลๆดี
东园一点红，
อุ้ยเต็มจอวายแบบนี้เรียบร้อย
前奏，东园
สวยงาม
五条，
สวยงามแบบนี้ เรียบร้อย 1,952 บาทนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ
三筒。
ไหลว่ะ ไหลเบาๆกรุบกรุบ อีกสักชุด อีกสักชุดหน่อยดิ ชุดเดียว
东园一点
โอ้ย
五条，
อยากเกินแสนเข็น
东园一点红，五条，二条，
ไป โอ้โหจบ โอเคไม่เป็นไร สวยงาม ประเดิมฟรีเกมแรกได้สวยงาม 2,200 กับอีก1 บาท ไป ปรับเบ็ด50อีกเช่นเคย
二条，
เพื่อ ความ มัน มาดี
五条，
ครับ
五条，东园一点红，
เริ่มแล้วว่ะ เริ่มจะนิ่งแล้วว่ะ
东园一点红，
เรียบร้อย ไม่มาว่ะ
东园一点红，东园一点红，5条。东园一点红，
โอ้โห ไม่ไหล
5条。
รอดไปเนี่ย ต้องงี้ดิ โอ้โห ให้รอตั้งนาน ไป จบจบไปเลย จบจบจุกจุก จบ จบ คนละแบบเพื่อน
东园一点红，
เข้าหน่อย โธ่ เต็มจอวายแบบนี้เรียบร้อยบอโอ้โห แตกน้อยไม่นะ เฮ้ย แต่ บวกเพิ่มอีก10สปิน เอาว่ะ โอเค อุ๊ย วายแบบนี้เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย บายอีกรอบ โอ้โห จบ โถ่เอ้ย 2,595 บาทอะ อีก14บุญนะ ไม่รีบ ไม่รีบ ขอเข้ารัวๆก่อนแล้วกัน ไหลไปอีกดิ
2条，
จบไหม
5条，
จบนะ โอ้โห แล้ววายแบบนี้ บอ โอ้โห น้อยจัด ไม่แตกเต็มจอว่ะเพื่อน 5,350 บาทนะ เหลือเฟืออีก13หมุน
2条。
มาดิ โถเอ้ย จบเฉย เริ่มแตกเยอะ เริ่มไม่จ่ายแล้วนะ น่าจะว่าอีกสัก3รอบ 4 5โอ้โห
5条，
งานหยาบจริงว่ะ เฮ้ยเพื่อน มันจะจบแค่นี้ไม่ได้นะ ขออีกหน่อยดี
5条，
สวย นั่นแหละ สวยงาม ไปต่อ
5条。
โอ้โห จบ อีกสักหน่อยดิเพื่อน เออ ไหล โถ่เอ้ยไปไหลต่อวะ สุดท้าย จบเจ้าไม่ราวหรือพอดีกว่านะ ไม่ไปต่อแล้วล่ะ 11,635 บาทนะ ฟรีเกมนี้ โอ้โห โอเคเลยแบบนี้ เติมแรกมาที่550 กว่าบาทนะ ตอนนี้เราบวกมา 12,957 บาทนะ พอได้ พอสมควร ไปดีกว่า ใครอยากลองได้ตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้แล้วนะ กดเข้าไปดูก็ได้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไม่แนะนำให้ทำตาม ให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย